ปริมาตรน้ำของบ่อปลาคราฟนะครับผมว่าวิธีคำนวณบ่อสี่เหลี่ยมคำนวณยังไงนะครับผม บ่อปลานะครับก็ขอบในก็ประมาณแปดสิบ แปดสิบสองนะครับ แล้วก็ความยาวของบ่อวัดถึงระบบ กองเลยนะครับ สุดกองเลยก็ประมาณหนึ่งจุดห้าครับสามจุดห้าประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็วัดความลึกนะครับความลึกก็คือความสูงของน้ำนะครับอย่าเอาความสูงของบ่อนะครับ ประมาณสัก สามสิบแปดนะครับผม ครับเมื่อกี้ความกว้างเรา ประมาณแปดสิบสองเซนนะครับเราก็ตีเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับก็ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ คูณ ความยาวของบ่อนะครับความยาวบ่อเมื่อกี้เมตรห้าสิบสองนะครับเราก็ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ แล้วก็คูณความลึกของน้ำนะครับความสูงของน้ำนะครับเมื่อกี้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ประมาณสามสิบห้าเซนใช่ไหมแล้วก็ตีเป็นเมตรก็เป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ที่สามสิบห้าเซนใช่ไหมฮะนะเป็นเมตรก็เป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับก็กว้างคูณยาวคูณความสูงของน้ำนะครับแล้วก็เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สามหก นะครับอ่าแล้วก็เอาคูณคูณด้วยพันนะครับ อ่าแล้วก็เท่ากับ ก็ได้กับ สี่ร้อยสามสิบหก ลิตรนะครับผมประมาณนี้ครับปริมาตรน้ำ สี่ร้อยสามสิบหกจุดสองสี่ ลิตรครับผม อ่าเราได้ปริมาตรน้ำมาแล้วครับเราก็ไปคำนวณว่าเราจะใส่เกลือใส่ยาเท่าไหร่นะครับเพื่อที่กักโรคหรือว่าจะรวมปลาหรือว่าจะรักษาปลานะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ